แต่อันนี้
บ้านนี่เขาเขาก็
เอาของเขามาเล่นอีกแล้ว
สวัสดีครับมาแล้วเด้อ
ไม่เอาอะไร ไม่เขาบอกไป
เรามาดูเห็นแล้วตกใจเลยมันคือ
โพดลงเลยค่ะโพดลงเลย
เห็ดค่ะ
เห็ด
ค่ะ
คุณพี่วงเดือนนะคะ
เห็ดนะคะเนี่ยเห็ด
อันนี้
ชิ้นที่หนึ่งค่ะทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ
อัน บ้านบ้านบ้านน้องกัน
หนึ่งน้ำส้ม
เห็ดพึ่งค่ะเห็ดเพิง
เห็ดเพิง แต่ว่าทางภาคกลางเพิ่นเห็ดตับเต่าด้วยเนาะ
มาจอ ห้าชิ้นค่ะ
แมน
จ้าจ้า
แม่นบ่
ขอบคุณพี่วง
เอามันหยังน่ะ
กันดอกใหญ่ๆนี่เห็ดตับเต่า
แมงจีนูน
กินนูน
แมงกินูน
แมง
อ๋อแมงกินูน
ชิมได้เด้อจ้าชิมได้ แมงกินูน
จ้า
แมงกินูนแมงจีนูน
แมงกินูนแมง
อันใช้นี่น้ำหนาว
ได้ครึ่งทางหรือยังคะ
ป๊าด
แมงจีนูนออกลายแล้ว
ครึ่งแล้ว
ลายแม่
ค่ะครึ่งแล้วค่ะ
เอามันมันมันมีให้เราออก
มาลุ้นกันต่อนะคะ
เขาออกหมดแล้วเขาว่าเห็นละโงกเดือนเดียวนี่
คุณพี่อมรตอนนี้พัดลมหม้อหุงข้าวเตารีด
เห็นแล้วงกเที่ยวลำ
เก็บเศร้าเดียวบ่แม่เนี่ย
จ้า
ปะทุ
เก็บเจ้าเดียวจ้าบ่รู้ว่าผู้เอามาให้
เตี้ย
เขาไปเก็บเต่าเดียว
อมรห้าใบนะคะ
เตี้ย
แต่ว่าพี่ตาพระเจ้าให้เพิ่นจ้า
นี่ มีใบใหญ่อีกแล้ว
โอ้ ย
รถบิ๊กฟุตหนึ่งคันค่ะประมือให้พี่อมรค่ะ
ยายใส่มาตรง
ป๊าดกูนะ
เอามันแต่มันก็สิไปพุ่นละแม่
มาม่าหนึ่งผ้าขนหนูใหญ่หนึ่ง
มันคนละสีบ่
อันไหนคะ
อันเฮ็ดใช่ไหม
ขนมหนึ่งและ
แมนค่ะ มันจะมีสีน้ำตาลสีแดง
นมกล่องอีกหนึ่งค่ะ
สีแดง
นี่นี่ใส่สีแดง
อันนี้จะเป็นสีแดงอีก
อันนี้มา
อันนี้มันจะเป็นดอกเล็ก
มาเตรียมตัวจะรอรู้นะ
อ๋อสีแดงดอกเล็ก
ใช่ อันนี้ดอกเล็กมัน
แล้วก็
เราจะแข่งขันกันหลัง
แมน
แล้วก็จะเป็นออกสีม่วง
อ๋อสีม่วงสีแดง
จ้ะอันนี้เขา
แล้วก็
เขาเรียกเห็ดเผิ่งสนิม
ตาล
สีน้ำตาลนี่
อ๋อเห็ดเห็ดผึ้งสนิม
คุณกัญญาพัฒน์นะคะอีกสิบชิ้นนะคะ
จ้า อันนี้เห็ดผึ้งทหาร จะสีเขียว ก็จะมีสี
ไปย่ำนี้จะ
เอา
เหลือง
เด้อไปให้เด้
มันมันมันมีจักสีทั้งเบิดเนี่ย
โอ้ยมันมีหลายเด้อพี่
นี่
เห็ดเพิ่งเขาเห็ดเพิ่ง
เมียนจ้าเห็ดเผิ่งเขาสีออกสี
ได้
จ้า
ขาวๆแบบนี้จ้ะเหลืองๆแบบนี้เห็ดเผิ่งเขา
เนี่ย แม่น
ป๊
ที่ออกเหลืองๆ
พี่กั
าด
สิ
ญญาพัฒน์นะคะ
นึกว่าปกตินึกว่ามีสีเดียวเด้
กระเป๋าใส่
บ่จ้ะ
มาได้มันบ่แม่นจังซั่นแม่นบ่
บ่จ้ะ
เอาเข้าใจผิดซะคันว่าจั่งซั่นน่ะ
เอาออกไว้แต่แม่เพิ่น
ผ้านุ่มนะคะ
นี
โอ้เอาเอาดอก่มหาพิสดารออกมาไว้ทั้งทีเด้อ
ผู้ถัง
แม่นดอก
ห่างได้แล้ว
บิ๊กๆเนาะ
ก็เห็ดดอก
เลยเร็ว
น้ำส้มนะคะ
นี่
เออ
เออนี่
สุดเลย
ป๊าด
เยอะมากเลยสิคะ
แต่พ่อเมื่อวานยังไง
หนึ่งห้าสองขอบคุณค่ะ
อันนี้ดอกเดียวสิบ่เครื่องลบ
ป๊าดดอกละเครื่องโล
นี่ได้รางวัลใหญ่เลยที่ไหนบ้านคะ
บัดซื้อเห็ดโลนึงได้สองดอกบัดเนี่ย
เมื่อวานก็สิเก็บ
มาเด้อจ้าเด้อคุณพ่อ
ซื้อเห็ดนะ
เอ
คะ
จ้า
อเห็ดมาเด้อเห็ดเด้อเห็ดเด้อ
เราจะเข้ามาเราเผื่อจะของใหญ่
เห็ดน้อยก็มีเห็ดใหญ่ก็มีเด้อ
คุณพ่อคะ
เอาอันโฮมบ่จ้าโฮมบ่
น้อง
เอาล่มบ่เอาล่มบ่
โฮมบ่จ้า
ของคุณพี่
นี่
เจ๊
ปะทุปะทุปะทุ
สามพันพี่สมพันธ์
ดอกเดียว ดอกเดียวครึ่งโลซื้อเห็ด
พี่สมพันธ์นะคะ
หนึ่งกิโลได้สองดอก
โอ้ยอิ่มแล้วได้อจ้ะ
แม่นี่แม่มันดอกไงนะ
ดอกใหญ่น่ะ
นะคะ
แม่นหวาน
ปลากระป๋องนะคะ
เขาปาดปาดปาด
ปัดปาดดอกเนาะ
แกงจ้ะ
ปลากระป๋องนะคะขนมนะคะและ
เอากระดูกคือจังเดิน
โอ้ระวังระวังมันเดืองเด้อ
น้ำส้มห้าใบพี่สมพันธ์ขอบคุณค่
นี
โอ้ยพัดลมมาทัน
่
ะ
ได้ออกเบิดเด้อคุณน่ะ
ต่อไปที่
ไปจวกพัดลมเนี่ยค่ะยาย
ธนัชพรนะคะธนัชพรยี่สิบห้าใบนะคะ
ปาด
นะ
คัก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 
แค่สีฉันเลยเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ทุกอย่างเลยเนาะ เฮ็ดหน้าแล่
เห็นหน้าแหละ
อันนี้เห็ดหน้าแล่เห็ดหน้าขาว
แม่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  เอาได้เข่ง
แต่อันนี้เห็ดหน้า
เห็ดหน้า
อันนี้ละเห็ดหน้า
ขาว
นี่จ้าหน้าสีขาวนี่จ้าหน้าแล่
เล่
อ๋อสีขาวนี่คือเห็ดหน้าขาว
นี่สีขาวจ้าหน้าขาว
จ้าอันนี้เห็ดหน้าเล่
อันนี้เห็ดหน้าแหล่
เห็ดหน้าแล่
อันนี้ก็สิบ่เอิ้นว่าเห็ดหน้าดำติซั่น
จังว่า
หน้าด
เห็ดอันนั้นเห็ด
เนาะ
เออแม่น
งัวอันหยังก็
โอ้ยหนูว่ามันสิเป็นเห็ดหน้าดำ
ได้สับไหมแล้วเด้อบาดนี้
ไหน เนาะเห็ดนมกวาง
ได้สับใหม่แล้ว
เห็ดเห็ดหยังก่อ
นมกวาง
เห็ดนมเห็ดนมกวาง
จ้านมกวาง
นมกวางนมกวาง
หน้าด
อันนี้หนาดำ
จ้า
คนเนี่ย
มีมีหนาใดอีกแน่บาดเนี่ย มีหนาดำหนาม่วง
หน้าแดง
หนาแดง
หน้าขาว อันนี้เห็ดหน้าแดง
ก็สิมีซ้ำนี่ล่ะจ้า มาเบิดไปนี่
นะ หนา
มาเบิดไป
มีหนาแดงหนา
จ้าอันนี้หน้าแดง
หนาแดง
อันนี้หน้าแดง
หนาดำ
แต่บ้านพวกเจ้าเอ็นเห็ดน้ำมาก
แม่นเห็ดน้ำหมาก
อันนี้หน้าม่วง
หนา เห็ดน้ำม่วง
อันนี้หน้าดำ
ขนม
เห็นไงแม่จ้ะ
สุดท้ายชิ้นใหญ่
นี่แม่ตับเตาค่ะ
เห็ดครับพระอาจารย์
ขอชิ้นเล็กก่อน
ไอ้ตับเตา
พูดนะ
ขนมนะคะสุดท้ายชิ้นใหญ่เป็น
ดอกเดียวครึ่งโลเนาะ
จ้า เก่งเลย
สองดอกได้โลนึง
รถบิ๊กฟุตหนึ่งคัน
เห็ดเพิ่งตับเต้าจ้ะ
นี่
จะเก็บเป็นก็บ่ยายเลยนะ มื่นไปว่า
รัชพรขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ตอน
เข้ามาเบิ่งก่อนมีเห็ดหนาหยังแน่บาดนี้ว่างั้นแม่เพิ่นว่ามีเห็ดหนาแหล่เห็ดหนา เห็ดหนาดำ
โอ้นะคะ
แม่นบ่
เห็ดละโงก
ห้าชิ้นนะคะของ
มันบ่ทันได้ออกหัวก็เริ่มออก จ้าหัวก็ออกเริ่มออก
เห็ดหน้าแหล่เห็ดหน้าดำ เห็ดหน้าขาว
พี่อะไรอ่ะ
นี่
อันนี้เห็ดละโงกนมกวาง
เอ้าเห็ดละโงกติ
พี่
จ้า
บอ
รัช
แม่นเห็ด
ละโงก
นี
ละโงก
คนละโงก
โงกนมกวาง
เอฟซีเนาะ
คือละคือสิหลายโงกแต่บาดนี้
มันมีลายโงกจ้าจ้ามีโงกเหลืองโงกขาว
ปู่พี่รัชนีเอฟซีปู่นะคะ
โงกเหลืองโงกขาว
โงกแดง จ้าแล้วก็สิเป็นโงกแดง
โงกแดง
โงกแดง
แล้วก็สิเป็นละโงกนี่ละละโงกหน้าดำนี่ละ
จ้า
มีมันเนี่ย สีโงกพุทธกรังกัน
จ้าสีโงกเลย
แต่ว่าโงกแท้พันออก
โอ้โอ้โอ้
อันนี้โงกน้องกวางออกแล้วนะ
อ๋ออัน เฮ็ดละโงกของแท้บ่ทันออก
บ่จ้ะ
ของแต่ของปลอม
แม่นติ เอ้า มันเติบเลยมากว่องสาวๆว่องนี่
พี่ละเงือกคะ
มีแต่ผู้สาวโอ้ยตายละบาดเนี่ย
ละโงก
ไปไปไปบาดเนี่ย
ตะกร้าหนึ่งพันพี่รัชนีชิ้นแรกตะกร้าหนึ่งพันน้ำส้มปลากระป๋อง
นี่ ปาดสังเกต
ยาย
ข้าว
ยายตัน
สังเกตเห็นแล้ว เห็นแล้วบาดเนี่ย
มือวานเขาไปพ่อดอกซ้ำนี่ล่ะ เห็ดละโงก
คาราบาวไก่นะ
เห็ดอันเนี้ย
อัน
คะ
สองดอก
นี้ก็กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่ประมาณดอกน้อยดอก
จ้า อันนี้กำลัง
อ่อน
อันนั้นวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่น
ๆแม่น
อันนี้ดอกตูมอันนี้มีอายุแน่จักหน่อย
อันนี้อันนี้วัยรุ่นอยู่จ้า
อืม แม่น
อันนี้อันรับเงินเดือนแล้วจ้าเนี่ย
โอ้อันนี้ได้ได้เงินเดือนแล้ว
จ้าได้เงินเดือนแล้ว
อันนี้เริ่มเขี้ยวหมากจ้ะ
แม่อันนี้เกี่ยว เกษียณแล้ว
นมผง
อันนี้เกษียณแล้วนี่
โอ้อันนี้ไปเลยทีนี้
เกษียณแล้วเริ่มเขี้ยวหมาก
จ้าเริ่มเขี้ยวหมากจ้า
ได้เงินเดือนแล้ว
แต่ว่านี่
น้ำส้ม
สิเกษียณนี่ลีเหรอวะนี่
จังว่า
เกษียณนี่ลีเหรอนี่
โอ้ยไปทางไปทางเขาละบาทเนี่ย
เออ
น้ำยำผักบุ้งนะคะ
เออ เรียน
ปลากระป๋อง
นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อลากันไปด้วย เฮ็ด ลาไปด้วยเฮ็ด
แดงใจวายเนาะแม่เป็นตาญาติได้อีหยัง
เห็ดเพิง
เห็ดเพิง
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
มาอุดหนุนนะคะ
ปึ๊บจ้าโอ้ยที่ไม่หลุ่นไหมบวกเมื่อยความ
ก่อนดอก